สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนสายๆนิดนึงครับผม แปดโมงสามแปดนาทีครับ ล้อหมุน ก็ไปที่โรงงานเจ๊ไหนครับผมมีให้ไปทำอะไรไม่รู้เปลี่ยนไฟติดไฟสองสามดวงก็นัดไว้สิบโมงครับ ก็เหลืออยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง การเดินทาง ลืมอะไรปะเนี่ยไม่น่าจะลืมโอ้วันนี้แดดแต่เช้าเลยครับ แดดเปรี้ยงเลย ออกมาก็ขายเดียวคนเดียวมันเหมือนเดิมครับผม บริษัทจำกัดครับ จำกัดคนเดียว ก็น่าจะใช้เวลาเดินทางกัน เกือบๆจนเจียนะครับ ชั่วโมงกันหน่อย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ชั่วโมงกันหน่อยก็คือไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปถึงไม่รู้ว่าจะได้ทำเลยหรือเปล่า ต้องไปซื้ออุปกรณ์อีกมั้งครับ ดูท่าแล้วแบบว่าเดินใหม่ด้วย ก็จะได้เบิกหน้างานครับ วิ่งซื้อก็น่าจะเย็นๆนั่นแหละครับ ถ้าได้กลับมาเวลาถ้าวิ่งไปซื้ออุปกรณ์ทีก็โอ้โหร้านไกลครับ ร้านอยู่ไกลกับโรงงานครับ ต้องวิ่งเข้ามาซื้อในตัวเมืองปทุม ไปเดินทางกันครับผม ไปดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อวานตอนเย็นๆ มีฝนลงมาลงเม็ดมานิดนึงครับ สักช่วงประมาณสักทุ่ม ฝนลงนิดหนึ่ง วันนี้เลยแดดเลยเปรี้ยงเลย ตอนนี้ก็ฝั่งซ้ายมือก็ยังไม่ได้เกี่ยวครับ แต่ฝั่งขวามือปลูกใหม่แล้วหว่านใหม่ยังเขียวแล้วกำลังออกรวงครับ ปีนี้คาดว่าน้ำคงไม่มาก็เลยเขารีบทำนากันครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่ารอบนี้ ถ้าน้ำไม่มาก็น่าจะรอดครับเพราะตอนนี้ก็สิงหากันยาตีสักกันยาเลย กันยาตุลาพฤศจิกานี่น้ำธันวานี่น้ำครับ ก็น่าจะเสี่ยงทำนะครับดูท่าแล้วแต่อย่างถ้าปีที่แล้วกันยานี่ประมาณวันที่สิบกว่ากันยานี่ก็น้ำท่วมนะครับแถวบ้าน ก็ต้องใช้เรือกันแล้ว ปีนี้ไม่รู้ว่าจะท่วมหรือเปล่าเนาะเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์ครับ ถ้าไม่ท่วมภายในสองอาทิตย์นี้ก็ประมาณสัก ตุลาปะต้นตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาแต่ไม่เกินวันที่ เอ่อคือปีใหม่นี้คือจะแห้งหมดครับน้ำเร่งระบายน้ำออกแห้งหมด เพราะชาวนาต้องทำนาครับ แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวส่วนมากเขากับ น้ำท่วมไม่ท่วมก็จะพักพักนาสักเดือนสองเดือนครับผมให้น้ำท่วมเนาะล่อข้าวดีดมั่งปล่อยให้น้ำท่วมมั่งให้สารอินทรีย์อะไรมันตกค้าง เพราะว่าถ้าหว่านไปปุ๊บข้าวมันเจออากาศเย็นมันก็ไม่ค่อยงอกครับมันก็เสียข้าวเปล่าๆเสียปลูกเปล่าๆ ก็ตอนนี้ก็มาถึงแยกเชียงรากเออไม่ใช่สิแยกเสียง ศูนย์ศิลปอาชีพบางไทร ก็เดี๋ยวกลับรถใต้สะพานครับ ก็ถึงแล้วโรงงานตอนนี้ก็ ศูนย์เก้าสี่สามครับ ก่อนเวลานัดอยู่มีไปสักสิบห้านาทีครับ น้ำฉีดกระจกรถก็ไม่ขึ้น ปั๊มตายหรือเปล่าไม่รู้ ฉีดกระจกไม่ได้เลยครับยิ่งผ่านมาเขาทำถนนอยู่น้ำ ไอ้นี่กระเด็นโดนครับ รู้สึกเหมือนฝนจะตกครับแถวนี้ถนนเปียก น่าจะใช่ชุ่มช่ำชุ่มช่ำ โพนิ่มรัตตาราม วัดคลองขุด อ่าถึงแล้วเชนไนแปดแปด สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ยเมื่อยขับรถมาแค่นี้ก็เมื่อย เจ้านายมายัง นัดกันสิบโมง ทำไมเขาไม่จัดการล่ะเขาไม่เห็นเหรอ ทำอะไร โอ้ยมันไว้อย่างนี้แหละ จะได้กวาดหน่อยไงออกออกกำลังกายกวาดข้างหน้านี่ อ่ะแล้วเขาไปรอข้างในก่อน ไม่มี เฮ้ยมาทำทำอะไรไม่รู้บอกติดไฟ
เขาทำให้พี่หรือเปล่า
ทำครัวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ในสุดก็คือกรงหมาโน่นน่ะ โอเคครับ ภาพเดิมๆบรรยากาศเดิมๆครับจอดข้างในเลยเรา น่าจะฝนตกหนักครับ เพราะดูแล้ว สวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยว
ว่างเหรอ
<laughs> ที่ไหน
ที่บอกว่า
โฟโต้เหรอ มันไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติด น่าชน
แล้วจะได้เช็คดูเดี๋ยวไม่รู้นี่ให้ทำอะไรไม่รู้ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย นั่นไหนทั้งวันละมั้งต้องวิ่งออกไปซื้ออุปกรณ์อีกรอเจ้านายมาก่อน
เมื่อไหร่ว่างอ่ะ
ก็ว่างอยู่ช่วงนี้ก็ว่างอยู่
งานเยอะแยะเลย
ไม่มี
งานผมมาเยอะแยะ
เหรอ เอาที่ หาที่จอดรถก่อนครับ ไม่มีช่องว่างเลยวันนี้ อยากจะจอดในร่ม จะไปจอดโอ้ยมันต้องขนเครื่องมืออีกไกลก็เลยไม่อยากจะ ไหวหรือเปล่าแถวนี้ จัดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเดินไปดูหน้างานก่อน ครับก็มาถึงหน้างานครับด้านหลังเหมือนเดิมครับผมน่าจะรื้อแล้วก็ทำใหม่ครับ สวนหย่อมครับสวนหย่อมแต่ก่อนก็เป็นกรงหมา รื้อออกครับหมาไปไว้ที่ลพบุรีหมดแล้ว เหลือตัวหนึ่งเหลือบัดดี้ตัวหนึ่ง ก็ตรงนั้นขุดครับ ขุดทำรางน้ำใหม่ ฝั่งนี้ทำอะไรไม่รู้ โอ้ ชอบจะมารื้อพอดีมารื้อไฟออกจาก ศาลาครับ เดี๋ยวรอเจ้านายมาก่อนครับว่าจะให้ทำอะไรมั่ง นั่งดีนะครับมีร่มร่มไม้ อ๋อติดสปอตไลท์ตรงนี้ เมื่อก่อนมารื้อรั้วออกครับตรงนี้เป็นรั้ว เดี๋ยวสปอตไลท์ใส่คืน ติดไฟเยอะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกันเลยเป็นลูก เหลืองไอ้เลย น่ากินมาก ตกหนักไหมเมื่อคืน
ไม่เยอะ ตกแรงว่ะ ตกไม่มีลงอ่ะ
น้อย
ฮะ
ตกไม่มีลง
สู้หนึ่งมาว่าโอ้นอนเย็นแล้ววันนี้ไม่มีอะไรเลย ข้ามหัวไปเฉยเลย
ตอนข้ามมันก็ตกปังปังปัง
แต่น้ำขังตามถนนนะ
โอ้โห
ออกไปในบ้านแล้วไม่ได้ยินนะเลย
อืม
ตอนแรกมันลงเม็ดก็ น้อยๆเราก็รู้ว่ามันตกมันตกแค่นี้ แต่พอตอนดึก โอ้โห
หลับแล้วสิตอนดึกหลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวมันเปียกตายเปียกด้วย
แล้วจะทำอะไรตรงนี้อ่ะ ปูให้เต็มเฉยๆ
โอ้โห
เขาบอกว่าเผื่อจะเป็นกรงสุนัข
อู้
ทรงรี
ก็เลย
บ้านผมยังไม่ปูกระเบื้องสักแผ่นเลย <laughs>
ไอ้โดนโดนโดน
ฮะ
ไอ้แอ่งก็ยังเอาก็ต้อง
เอานั่นน่ะนะ
ลงก็
ไว้นั่งเล่น เอาแต่สุกแล้วนี่จัดการได้เลยนี่
มันหล่นไป
นั่นอะไรหล่นมาลูกนึงตรงนั้น
เออ
แตกอ่ะ
เสียด้วย
เออเสียแล้ว
มันแตก
เสีย
มันร้อนจัด
เออเราจะอยู่ ไปไหนแล้ว
มีหลายลูกอยู่
ดอกไม้สีทองเหลืองอร่าม
มีหลายลูกอยู่ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาครับพักเที่ยงครับ ออกไปกินข้าวก่อน เที่ยงครึ่งแล้วครับ เที่ยงยี่สิบเนาะ ครึ่งแล้ว พอดีก็ติดโคมไฟติดพัดลมเสร็จแล้วครับ เหลือทำความสะอาดโคมไฟโคมเก่าครับ มีนกเข้าไปทำรังอยู่ ข้างใน รปภ.เปิดช้าได้กระโดนดู รถเจ้านายด้วยข้างนอก คงจะไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ ดูท่าแล้วก็คงจะ น่าจะว่าสูงสิศาลาครับ ไปถอดสายไฟให้เมื่อกี้ ถ้าเขาให้ต่อให้เขา คงจะได้ต่อให้เขา น่าจะเอาวิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้ขายหรือเปล่าวันนี้วันอะไรไม่รู้วันพุธหรือวันพฤหัส ถ้าวันพุธไม่ขายวันพฤหัสขาย ครับมาครับก๋วยเตี๋ยว <coughs> หมู น้ำตกครับ พิเศษครับ สามสิบห้าบาท สุดยอดเลย เต็มชามเลยครับ ผมจะกินหมดหรือเปล่า ปรุงก็ไม่ต้องปรุงมากครับ ใส่พริกกับน้ำตาลนิดนึง อร่อยครับ บ้านร้านป้าเวียนครับ ขายถูกเลยกินตั้งแต่ทำโรงงานเนาะ ขายมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว หาครับกินเตี๋ยวด้วยกันครับเที่ยงๆร้อนๆเลย ครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าโรงงานครับผม โรงงานเด็กในแปดแปดเนาะ ก็จะเป็นทุ่งนาครับผม เลยไปโน่นก็จะเป็น อ่า เลยป่าไปก็น่าจะเป็น เป็นอะไรอะ <laughs> เป็นคลองครับผม คลองน้ำเนาะ สะพานที่เราลอดมาเมื่อเช้านี้ครับ ก็ ก็ ก็พื้นที่สีเขียวดีครับ ข้างๆก็คือคลอง แต่ไม่ถ่ายให้ดูครับ เหม็นมาก รถพนักงานก็จะจอดข้างหน้าอย่างนี้ครับ มีกล้องมีอะไรจอดเนาะ ก็พื้นที่ด้านข้างก็คือของ ของโรงงานครับ เขาถึงทำได้ครับ เพราะว่าถนนถึงแค่ตรงนั้นเอง ลัดไปลุกๆนู่นก็เป็นของเจ้านายเหมือนกัน ตอนนี้ก็ลัดออกไป อ่า เลียบคลองเปรมประชาครับผม วิ่งยาวไปข้ามคลองเป็นเปรมประชา วิ่งนั้นเยื่อนครับ เบิร์กพอยต์เลยครับ เลี้ยวขวาไปเบิร์กพอยต์ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกบางปะอิน วิ่งตามคลองเปรมประชาไปยาวเลยครับ เดี๋ยวเข้าข้างในแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ ได้ออกไปซื้อของอีกตามเคยว่าจะไม่ได้ไปแล้ว โอ้ย เอาทีละอย่างครับ เปลี่ยนหลอดไฟทีละหลอด นึกได้หลอดไหนก็เปลี่ยนหลอดนั้นเลย ใช่ วิ่งออกมาซื้อของ ร้อนก็ร้อนครับ ก็จะกลับแล้วเมื่อกี้นี่ ให้เปลี่ยนหลอดไฟอีกสิบหลอด โอ้ ชีวิต ครับนู่นนะครับ แยกบ้านฉางครับ บ้านฉางอิเล็กทริกงานที่เคยซื้อครับผม ก็อยู่ห่างหน่อยครับ แถวนี้ไม่มีร้านเลยครับ นอกจากโน่น ครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งเนาะ สี่โมงสามสิบสามนาที ก็เลิกงานแล้วครับผม ก็จะออกมาครับ ยังจะข้ามสะพานคลองเชียงรากน้อยครับผม ฝั่งนี้นะปทุมธานี ข้ามคลองมานี่คือพระนครศรีอยุธยาแล้วจ้า โอ้ น้ำลดลงเยอะเลย แสดงว่าน้ำเจ้าพระยาลง น้ำลดลงมากๆ แต่ปีนี้ขออย่าท่วมเลย ฝั่งนี้อยุธยา อ้าว ฝนลงเม็ดเฉยเลย ก็ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆครับผม กลับถึงบ้าน ตอนนี้น่าสงสารตัวเองมากเลย น้ำมันก็จะหมด น้ำมันก็จะหมดแล้ว เลี้ยวเลี้ยว วันนี้ก็ช่วงบ่ายมาก็เปลี่ยนไฟไปอีก ดาวไลท์ ตอนละสองดวงแล้วก็หลอดนั่นอีกเก้าครับ ตอนเช้าติดพัดลมตัวหนึ่ง แล้วก็ติดไฟสองดวง แล้วก็รื้อสายไฟศาลาชุดหนึ่ง หรือโคมไฟถนนชุดหนึ่ง งานไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เดี๋ยวอย่างเดียวมันทำกระจุกกระจิก อ่า มาแล้วครับฝนทีนี้ อ่ะ เดินทางกันยาวๆครับผม แต่แวะปั๊มเติมน้ำมันนิดนึงครับผม ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาไปนู่นแหละครับ ปั๊มปตท ครับก็แวะจอดเติมน้ำมันอยู่ปั๊มปตท เอ่ออะไรนะ ท้ายเกาะ ข้างๆตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ บีเจ็ดลิตรละสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับ เติมไปห้าร้อยได้สิบห้าจุดหกสามศูนย์ลิตรครับ ฝนก็ปอกแปกครับผม ลงเม็ดไปปล่อย ออกแล้วโอ้ยน้ำพุสวยจัด ฝนตกแดดออก สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาที ข้างหน้าจะมีฝนหนาเม็ดไหมดูถ้าแล้วน่าจะตกหนักครับ อ่ะเราลุยไม่กลัวอยู่แล้ว ไป ตอนนี้ เริ่มขยับขยายเริ่มเจริญแล้วครับผมมีอะไรนะแถวนี้ มันเป็นโรงงานเนาะมีอุตสาหกรรมโรงงานอยู่สองฝั่งครับ แล้วก็ อืมถนนก็ขยายแล้ว เลย ไม้ตาไปก็ขยายไปหลายกิโลเหมือนกันครับ น่าถึงบางไทรเลยหรือเปล่าไม่รู้ เสียงฟิวๆเสียงกระจกเสียงไฟปั่นน้ำฝนครับ ฟิว ครับก็ถึงบ้านไม้ตราแล้วครับผม ถนนเส้นนี้ตรงดิ่วอย่างเดียวเลยครับทางไกลเพลินเลยแต่ว่ามีกล้อง กล้องจะจับเยอะหน่อยนิดนึงครับ บ้านไม้ตรา ตลาดนั้นมีทุกวันครับ ดูท่าแล้วฝนน่าจะ ตกตลอดทางเลยครับผมน่าจะบางลี่บางเลนครับ น่าจะตกกันทั่วหน้าเลยแต่ไม่หนัก ไม่รู้ว่าทางบ้านจะหนักหรือเปล่าถ้าตกหนักก็ดีครับจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไม่เปลืองน้ำครับ น้ำประปาก็หน่วยละเจ็ดบาท ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ เมื่อวานเพิ่งจะมาเก็บครับทุกทีเก็บวันที่หนึ่ง แล้วนี่เก็บไปเลยอ่ะวันไหนก็เก็บเหมือนเดิมครับผ่านมิเตอร์ มาตรวัดน้ำ หน้าโรงงานเบียร์สิงห์ครับ หน้าโรงงานบุญรอด เดินทางกันยาวๆครับ ก็มาถึงแยกบางสามแล้ว ห้าโมงยี่สิบแปดนาที ใกล้จะถึงบ้านแล้ว มาแถวนี้ไม่มีฝนเลย แปลกจริงหนอ โอ้ รอยาวเลย เฮ้ย <laughs> พูดไม่ทันเท่าไหร่ครับ ปล่อยๆมาแล้วเต็มกระจกเลย อ่ะ ตกซะหน่อยเฮ้ย จะได้นอนเย็นๆมั่ง ไฟเขียวกันแล้ว ออกเดินทางกันเลย วันนี้วันพฤหัสมีนัด รถน่าจะเยอะ หรือฝนตกอาจจะไม่มีคนแล้วก็ได้ ถ้าส่วนมากเขาขายเริ่มตั้งก็บ่ายสองครึ่งครับ นั่นในโดมนะไป เข้ามานี้ถ้าห้าโมงครึ่งหกโมงแล้วก็เริ่มวายกันแล้วครับ เพราะว่าต่างคนต่างกลับบ้านเนาะ กลับไปทำกับคงกับข้าวที่บ้านครับ เพราะว่าจะมาคนจะเยอะช่วง สี่โมงถึงห้าโมงเนี่ยครับ นอกนั้นก็หมดแล้ว ห้าโมงครึ่งแล้ว ออกเดินทางกันเลย ครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วเนาะ ก็ จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมครับ พาขับรถเที่ยว แล้วก็ทำงานนิดนึงเนาะ พอได้ค่าน้ำมันรถครับวันนี้ โอ้ พรุ่งนี้ก็เกี่ยวแล้ว น่าจะได้หลายตังค์อยู่ครับรอบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเกวียนละ หมื่นพัน ก็น่าจะชาวนาก็น่าจะยิ้มได้หน่อยครับ ดีกว่า หกพันห้า หกพันห้า เจ็ดพัน ครับ ก็ ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับผม ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สำหรับเย็นนี้ ค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม ฝันได้หวยครับ พรุ่งนี้รวยๆกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึกเลขมันมันแห้งๆเรื่อยๆเด้อครับ มื้ออื่นวันที่หนึ่งแล้วมันเลยออกครับผม โอ้ย หาซื้อน้ำกินซะหน่อยสิ แก้เหนื่อยหน่อย ร้านขายของชำ ที่ใหญ่มาก ไปลองซื้อน้ำก่อนครับ แป๊บนึง